สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง มีบ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนะครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บตลาดนัดอำเภอนาด้วงครับ นี่ครับ แซ่บครับนะครับ มีหมูแดงมีไข่ต้มครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บบ่าวสัญญาครับ ก๋วยจั๊บ เอาบ่าวสัญญาเขายัดปรุงนะครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลครับ แซ่บนะครับ กินอยู่นี่นะครับ นาเฮานี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ แซ่บครับมื้อนี้ มามามาครับ แซ่บบ่าวสัญญาครับมื้อนี้ ก๋วยจั๊บครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บครับมื้อนี้ คนกันพี่น้องเอ้ย ผักของเราก็มีนี่ครับ ผักขาวตองครับพี่น้อง แซ่บมื้อนี้ครับ นี่ครับ ก๋วยจั๊บครับมื้อนี้ เจ้านี้แซ่บครับพี่น้อง เอาสัญญาซื้อมากินหลายเทื่อแล้วครับ ครับ ไข่ครับพี่น้อง ไข่ต้มครับ ครับ นี่ครับ แซ่บนะ กินอยู่นี่ครับ นาเฮานี่นะครับ บรรยากาศก็ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเก่าครับ ยามไข่เล็กแลงๆ ครับพี่น้อง ครับครับ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บมานะครับ แซ่บครับ ครับ สุดทำนี้ครับพี่น้อง ครับ แซ่บครับ กัดมันนี่ก็ยักอุบเอาครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาครับ ให้มากินอยู่นาก็บ่เย็นครับพี่น้อง ครับ แซ่บอยู่ครับ เมนูนี้ก็ได้ครับ ครับ ก๋วยจั๊บครับมื้อนี้พี่น้อง ครับ หมูยอครับพี่น้อง หมูยอเน้นๆ ครับ ครับ นี่ครับ สดฮ้อนครับ เดี๋ยวมื้อแลงครับ มีแฮงนี่ครับ น้ำมันฮ้อนครับ ครับ เมนูนี้บ่าวสัญญาก็ไม่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บนะครับ เจ้านี้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย บ่าวสัญญาซื้อมากินหลายเที่ยแล้วครับ อยู่ตลาดนัดอำเภอนาด้วงครับ ครับ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บบ่าวสัญญาครับ กินอยู่นาครับ มันก็มากับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็ครับ ยามไข่แลงครับ ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้วครับ 5 โมงแลงกว่าละ 5 โมงครึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเขียด เสียงนกฮ้องยามมื้อแลงครับ ครับ หมูแดงครับพี่น้อง เน้นๆ ครับ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ก๋วยจั๊บนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับ กินไปนำฟังเสียงนกฮ้อง เสียงเขียดฮ้องไปนำครับพี่น้อง ได้บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เมนูนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ไข่ต้มครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บบ่าวสัญญาครับ นะ กินไปนำฟังเสียงเขียดฮ้อง นกฮ้องยามมื้อแลงครับพี่น้อง ม่วนครับ แซ่บครับ ได้บรรยากาศดีครับ ยามมื้อแลงๆ อยู่นาครับมื้อนี้ เส้นครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง กัดมันก็ยักอุบเอาเลยครับฮ้อนครับ ครับหมูแดงครับ พี่น้องได้ยินเสียงจังฮ้อนครับ ครับ มันแรงครับอยู่หน้าห้องครับได้บรรยากาศเลยครับพี่น้องเลย แซ่บครับ น้อง สุดฮ้อนแห้งครับพี่น้องเอ้ย แดงครับพี่น้อง ครับครับพี่น้อง พระอาทิตย์ใจเบิดแสงแล้วครับพี่น้องเอ้ย 5 โมงกว่าแล้ว เข้า6 โมงแล้วครับนี่ครับ มาเด้อครับพี่น้องแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ก๋วยจั๊บมานะครับ กินอยู่ให้อยู่นาเฮาคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย สดน้ำมีแหงครับพี่น้อง แซ่บครับ ทาครับเมนูนี้กันเลยครับ ให้ฮิตกระบดแท่งนะครับพี่น้อง มันแรงครับ ฟังเสียงเขียดฮ้องกินข้าวไปนำ โอ้ ได้บรรยากาศครับ ข้าวแซ่บครับพี่น้อง ครับ แซ่บครับพี่น้อง คักอยู่ครับ เมนูนี้ก็เลยครับ ครับ แซ่บครับ เมนูนี้ก็ได้พี่น้องเลย มาเด้อครับ ซดก๋วยจั๊บนำบ่าวสัญญาครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับ บ่าวสัญญาก็ได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ <coughs> บ่าวสัญญาก็เอานี่ครับ เมนูครับ ก๋วยจั๊บนี่ครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับ กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเฮานี่ครับ ฟังกินไปนำ ฟังเสียงเขียดฮ้องไปนำครับพี่น้อง มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับพี่น้องเอ้ย กดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับ ให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง เฮ้ย ชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ